โอ้ พี่น้องเอ้ยหมานกระดอกกระเดือเลยครับ พูดนะ อุ้ย หอยครับกุ้งฝอยก็มีหลาย อืม คักขนาดเลยครับ ครับผมนี่คือผลงานของเสามือนี้ครับ กุ้งฝอยครับนี่แม่ยกยกให้เบิ้งได้แม่เอียงให้เบิ้งนะครับ นี่ครับกุ้งฝอย ผลงาน บักหอยครับหอยเชอรี่บักหลายเลยพี่น้องครับ
โอ้ตัวงามหายได้หลายๆต้น
สวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับผมนพเดินสายทำมาหากินครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างบึงกุยสะดืออีสานครับ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนครับตรงนี้เต็มไปด้วยน้ำครับน้ำท่วมหมดเลย ตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติครับน้ำลดลงแล้วครับพี่น้อง เกือบสองเดือนครับน้ำท่วมตรงนี้ อ่ามายามมุ้งดักกุ้งดักปลาน้ำกันครับ วันนี้มาลองลุ้นเบิ่งกันครับหลังจากน้ำลดว่าสิมีกุ้ง เข้ามุ้งดักกุ้งของเฮาบ่ มีปลาพอได้กินบ่ครับมาลุ้นติดตามน้ำกันครับผม ของน้อยๆนี่ผมใส่ไปสามหลังครับพี่น้อง แล้วก็ฟังทางพุ่นครับ ตรงหลังรถนี่ใส่ไปอีกห้าหลังครับรวมแปดหลังครับ สามหลังแรกน้องแรกน้อยๆนี่ครับมาลองเบิ่งครับ โอ้ ตา โอ้โหพี่น้อง ว้า บักหอยเพียบเลยครับ โอ้โหบักหอย หอยเชอรี่ครับ มีอีปูพร้อม กุ้งกับพ่อมีครับพี่น้อง โอ้หลังแรกได้การครับได้การ มันหมานอยู่ครับ เบิ่งหลังที่สองกันต่อครับ หลังที่สองผมสิเอาไว้ตรงนี้ครับพี่น้องนี่ โอ้กุ้งน้อยเต็มหลังมุงเลยครับ หอยกับมีแค่นี้ เอาละ พอได้เยอะครับ มีปลาขาวหน้าตัวหนึ่งครับ บักหอยย่างหลายเลยกุ้งฝอยกับมีครับพี่น้อง ปลาขาวหน่อยตัวนี้ปล่อยได้ครับนี่ ตัวน้อยเยอะ ปล่อยครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายในหมายนี้ครับหลังที่สาม นี่ตรงนี้ครับ โอ้ หอยคือเก่า ว้าว โอ้บักหอยเพียบเลย พี่น้องเอ้ยหมานกระดอกกระเดือเลยครับ พูดนะ อุ้ย บักหอยครับกุ้งฝอยก็มีหลาย โอ้หมานบักหอยครับพี่น้อง ครับขนาดเลยบักสังเกตดีๆครับ กุ้งฝอยว่าหน่อยได้ครับนะ โอ้หมานครับหมาน ไม้แรกสามหลังหมานครับหมานบักหอยหมานกุ้งกุ้งฝอยน้ำครับหมานบ่ เป็นไงครับ เออ เออปลาข้าวน้อยบ่ครับ เดี๋ยวเขาเจ้าตึกแหครับ อ่ะมาเบิ่งไม้ที่สองติดติดกันครับอีกหาหลัง นี่หลังที่หนึ่งครับ หลังที่สอง สามสี่หาเลี้ยงกันยาวเลยครับ หาหลังครับ ไปยามกันเลย หลังแรกในไม้ที่สอง เขาจะกำลังตึกแหครับ เออ นี่ เบิ่งกันเลยครับ เออ ไม้นี่ มีครับกุ้ง พอปลาปลายครับบักหอยน้อยนึง เบิ่งหลังที่สองต่อครับ แวบโอ้โห หลังนี้ดีขึ้นน้อยนึง เอา ยังดีครับ บักหอยกุ้งฝอย เริ่มมีขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มหลายขึ้นแล้ว เอาแจ๋วอยู่ครับ อ่ะเบื้องหลังที่หกครับบัดนี้ หลังที่หก ในไม้ที่สอง โอ้ กุ้งฝอยมีอยู่ครับนี่ ย้อนแสงจังน้อยเด้อพี่น้อง มาคอยกับพ่อได้ครับ เบื้องหลังที่เจ็ดครับ ปลาบอดอยู่ในมุ้งเด้บ้านนี้ มาเบิ่งเด้อครับว่าสิมีปลาในมุ้งบ่ เห็นความตุ๊บอยู่ในมุ้งหรือนอกมุ้งนี่ครับใกล้ๆมุ้งนี่ เอาละ กุ้งฝอยบักหอยเชอรี่ เอ่อปลาเล็กปลาน้อยนิดๆครับ อืม พอได้อยู่ครับ นะ เบื้องหลังสุดท้ายครับหลังที่แปด โอ้ หลังที่แปดได้หลายครับกุ้ง อืม คักขนาดเลยครับ โลใสๆงามๆบาดนี้โอ้นะ โอ้แจ๋วครับแจ๋ว หลังที่แปดได้หลายเติบครับ หลังสุดท้ายได้หลายเติบ ครับผมนี่คือผลงานของเศร้ามือนี้ครับ อ่าหมายสองหมายครับติดติดกัน รวมแปดหลังครับ นี่คือผลงานที่ได้ หลังจากน้ำท่วมมาเกือบสองเดือนครับพ่อแม่พี่น้อง ไม้ขางบึงกุยสะดืออีสาน นี่แหละครับกุ้งโตงามๆบักหอยหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องนะ นี่ไม้แรกไม้น้อยๆครับสามหลังนี่ เบิ่งเอาครับพ่อนะ สามหลังไม้แรกนี่ครับนี่สุดยอดเลยครับ กุ้งบักหอยอีปู โอ้ยเพียบครับอีปูตัวใหญ่ๆกันไตงอมแงมงอมแงมอยู่ครับนี่พี่น้อง นี่คือไม้แรกสามหลังครับ นี่ไม้ที่สองครับห้าหลัง นี่ผลงานเด็ดๆครับ เดี๋ยวผมสิเทร่วมใส่กะละมังให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าผลงานร่วมสิได้หลายปานใดเนาะครับ สามหลังแรกได้หมายแรกครับ พดอ่ะ โอ้ย เพียบเลยครับบักหอย กุ้งฝอยกระหลายครับนะ เออเทเบิ่งเลยหลังแรก หลังแรกแหกหมานครับ เออสดสาดสดสาดเลยบักหอย เออ อืม ปลาเถอะ กุ้งฝอยกับบ้านหน่อยเด้ครับพี่น้องเนี่ยไม่ธรรมดาครับ โอ้ เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห นี่ครับพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับ พ่นนะ โอ้โห กุ้งฝอยตัวใหญ่ๆงามๆครับ ทั้งนั้นเลย ฮะเบื้องหลังที่สองครับ เอาไว้สี่เลย เอาหลังที่สอง พุ่นนะ เย้ย เยียบเลยครับ หลังนี้มีปูพร้อมครับ ปู นี่ สองหลัง <laughs> หอยไหมกระดอกกระเดือเอาหลังที่สาม โอ้โห โอ้ โอ้ผิดหวังครับห่างหายมาสองเดือน อืม อืม อ้าวไม้ที่สองอีกหาหลังครับ นี่กะบ่น้อยหนาครับ พอได้อยู่เห็นว่าก็ได้ บ่น้อยหนาครับบ่น้อยหนา สูตรดักกุ้งกะห้ามอ่อนขัวด้วยครับ ห้ามอ่อนขัวหัวอาหารลูกปลาดุกครับเบอร์น้อยๆแล้วก็ไข่เป็ดดิบเด้อพี่น้องครับที่ใส่มานี่ บางทีก็ใส่น้ำปลาร้าเขาเพิ่มไปน้ำก็ได้ครับ เพิ่มความหอมเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นแห้งๆครับกุ้งไม่ได้เข่าดีนี่เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องนี่ ดูนะโอ้หลังนี่ สุดยอดเลยครับอันนี้คือหลังสุดท้ายครับนี่ในไม้ที่สองหลังที่แปดครับ เออ ก็นะกุ้งตัวงามๆครับ โอ้ หลังนี้กับหอยหลายครับ อืม อืม อ่า ครับครบแปดหลังนะครับนี่หลังที่แปดนี่ ครบแล้ว อืม อืมหอย หอยกุ้งฝอยเพียบครับ อืม เอาตัวนะ นี่คือผลงานร่วม ของเสาเมอร์นี้ครับ ผลงานร่วมเสาเมอร์นี้ หอยเชอรี่ย่างหลายครับ กุ้งฝอยก็หลาย เดี๋ยวจะไปคัดอยู่บ้านครับ อืม โอ้เด็ดเลยไม้นี่ นี่แหละครับทำเลข้างหลังผมเนี่ย นี่ครับ ริมบึงกุยสะดืออีสานครับ มีถนนรอบบึงกุยอ่ามีถนนรอบบึงกุยขันกลางไปครับ จังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe หรือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มันๆครับ หลังน้ำท่วม <laughs> ครับนี่คือผลงานของเช้ามื้อนี้ครับ แม่เราเป็นคนคัดเลือกนะครับ นี่ กุ้งฝอยครับ นี่ แม่ยกยกให้เบิ้งได้แม่เอียงให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ กุ้งฝอย ก็ได้ พ่อเด็กแล้วมือนี่แหละครับพ่อได้แล้วคาบเนาะแม่เนาะ
อืมบ่บ่ได้หลายมื้อนี้
บ่ได้หลายครับ
เพิ่งจะใส่ไม้น้ำหัวตะบก
กุ้งก็บ่ได้หลายครับน้ำหัวตะบกครับน้ำท่วมบึงกุย นี่คือผลงานกุ้งฝอยเช้านี้ครับ และก็ที่สำคัญครับพี่น้องนี่ นี่ครับผลงาน บักหอยครับหอยเชอรี่บักหลายเลยพี่น้องครับนะ
น้ำโอ้ตัวงามหายได้หลายๆก็
โอ้ หน่วยงามๆครับบักหอย นะ
ผสมกันกับหอยนาแล้วเบิ่งดัก
อืมแม่แล้วว่าหอยเชอรี่ผสมกับหอยหน้าครับหน่วยงามๆอืมจังได้ก็ฝากกด subscribe กด ไลค์กดแชร์ครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ครับ เพื่อว่าพลาดโอกาสคลิปต่อไปเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ